สวัสดีครับผม meengamer และวันนี้ผมจะมาอัปเดตของในสัปดาห์นี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ โอเค อย่างแรกก็จะเป็นคูณ 2 กระดานขาวใน Auto Shop ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็คือคูณ2ไฮมินิแล้วกันผมเรียกว่าเป็นไฮมินิแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทำแป๊บเดียวเองนะครับผมก็ cooldown เร็วด้วย แล้วก็ทำได้หลายภารกิจด้วยนี่ครับแล้วก็ยิ่งเป็นคูณ 2 อีกก็จะยิ่งได้เงินเยอะขึ้นไปอีกนี่ครับผม ส่วนค่าอัปเกรดของ Auto Shop ก็จะลด 30%เนี่ยครับผมก็ใครที่ยังไม่มี Auto Shop ก็ให้ไปจัดกันได้เลยนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้แต่งก็ให้แต่งในสัปดาห์นี้เลยนะครับ เพราะว่าของมันลด 30%นะเนาะก็จะประหยัดเงินลงไปอีกนะครับผม ส่วนใน LS Car Meet นะครับผมรถแจกฟรีก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ วิธีการได้รับรถคันนี้ก็จะต้องแข่งให้ได้ที่ 5 ติดต่อกัน 4 วันนะครับผมก็จะได้คันนี้ไปนะ ส่วนรถที่ขายใน LS Car Meet ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม และในสัปดาห์นี้นะครับทาง Rockstar เขาก็ได้อัปเดตโหมด DragRace เข้ามาแล้วนี่ครับผมก็จะเป็นคูณ 2 ด้วยนะก็ถ้าเกิดใครอยากมาลองเล่นก็มาตรงนี้ได้นะครับผมโอเค ส่วนร้านขายรถนะครับ ก็จะมีรถตามที่ทุกคนเห็นเลยนี่ครับก็อันนี้ใครที่ยังไม่มีก็สามารถซื้อเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ผมมีหมดแล้วนะพวกนี้ก็ขอผ่านละกัน ส่วนรถในพรีเมียมนะก็มีตามที่ทุกคนเห็นเลยนี่ครับไม่มีรถสปอร์ตอีกแล้วนะ ก็ขอผ่านอีกนะครับผม และในสัปดาห์นี้นี่ครับที่กันแวนนะเขาเอาเรียวกันมาขายนะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับผมโอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลงคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับผมไปละ